สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามารีวิวถั่วครับ ปลูก พอได้กินครับ นี่ตำ นี่ถั่วครับ มันก็จะเป็นฟักทอง ก็ขึ้นมากำลังสวยครับ ครับถั่วปลูกใหม่ครับ ถั่วนี้ปลูกใหม่ ฟักทองครับ ยอดกำลังเลื้อยมา อันนี้มันรีวิวถั่วครับ ปลูกใหม่ครับ นี่ก็จะเป็นแตงครับ เพิ่งปลูกครับ แตงเพิ่งปลูก นี่ก็จะเป็นพริก ส่วนนี้ก็ จะเป็นกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบก็เก็บไปหลายครั้งแล้วนะครับนี่ออกลูกมา นี่ก็จะเป็นชะอม จะเป็นพืชผักสวนครัว เจี๊ยบครับ ออกลูกมาแล้ว ปลูกพอได้เก็บกินครับเป็นน้ำพริก อันนี้ก็จะเป็น ฟักทองครับ มะกอฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์ ได้มาจากต่างประเทศนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น ฟักทองครับ ลูกออกมาก็ ยังไม่ติดครับ ออกมาก็เหี่ยว ลูกทาง ครับ ดอกฟักทองครับสวยนะครับ มีผึ้งด้วยนะครับ เนี่ย ผึ้งครับผึ้ง ฟักทองสวยครับ นั่นลูกฟักทองกำลังออกครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ ออกดอกครับ ลูกยังไม่ค่อยเห็นออกเลย สงสัยได้มาจากพันธุ์ดูไบนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นพันธุ์ดูไบครับ ดอกก็ออกนะแต่ว่ามัน เนี่ย แต่ว่าเม็ดยังไม่เห็นครับเห็นนิดๆเห็นห่างๆครับ สูงจะท่วมหัวแล้วครับ สงสัยจะเป็นพันธุ์ดูไบครับ ต่างประเทศเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานะครับ ไว้ใส่ส้มตำครับ จินดาพริกใส่ส้มตำนะครับ นี่ครับ จินดา แล้วก็กะเพราครับ ไม่ได้ปลูกขายนะครับ ปลูกพอได้กินครับพอได้เก็บกินแบ่งเพื่อนๆกินครับ กะเพราครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ อันนี้ก็ กกอกครับ ไม่ใช่กกอกมุกดาหารนะครับ ก็จบที่กกอกนะครับ สวัสดีครับ